ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระค่ะสนับสนุนเครื่องเป่าลมทำแนวป้องกันไฟป่าเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ไฟป่า นายสมศักดิ์เกตวัฒานายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระให้การสนับสนุนมอบเครื่องเป่าลมดับไฟป่าเพื่อทำแนวกันไฟให้แก่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่จำนวนสามเครื่องเนื่องจากภายในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระค่ะมีพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมากและในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนจะเข้าสู่สถานการณ์ไฟป่าในระดับรุนแรงสภาพพื้นที่ร้อนจัดและแห้งแล้งเอื้อต่อการเกิดไฟป่าได้ง่ายและลุกลามขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วซึ่งการสนับสนุนเครื่องเป่าลมดับไฟป่าครั้งนี้เพื่อเอื้อประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานในการกำจัดเชื้อเพลิงและป้องกันการลุกลามของไฟป่าพร้อมทำแนวกันไฟก็จะลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับสภาพป่าและเพื่อความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินและสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่ค่ะ